พันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนหนึ่งได้
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ทีเคครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมของที่นั่น
ก็เยอะครับมีพวกพี่โชคดีพวกอะไรคอย
ก็คือในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ครับ ยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
สูงประมาณร้อยหกร้อยหกสิบสี่
น้ำหนักก็ปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบเอ็ดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์แล้วครับ
ก็ฝีมือครบเครื่องครับ
อืม เดี๋ยวน้ำหนักถ้าเป็นกิโลนี่ประมาณเท่าไหร่นะปล่อยๆอ๋อแล้ว
หกสิบเอ็ด
ไฟต์ล่าสุดนี่เราได้ต่อยไปบ้างยังตั้งแต่เปิดโควิด
ก็ต่อยต่อยไป
วันนั้นเจอกัน
ต่อยกับอีสานใต้ครับ
เป็นไง
ชนะน็อกยกสี่
อ๋อ วันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นเวทร้อย ยี่สิบครับต่อน้ำหนักน้องสองปอนด์
อ๋อแล้ววันนี้อ่ะ
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ก็คือเท่ากันเลย
ครับ
อืมวันนี้เราเจอกับ
สกาวทองครับ
เราสองเคยเจอกันไหม
อยาก
ออกไฟแรกเลย
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
ก็มีหมัดมีแข้งขวาครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ค่อยๆไปตามสไตล์เนาะอย่างเราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ครับ ก็ร้อยกว่าไฟต์ได้
ร้อยกว่าไฟต์ได้เนาะอ่าเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์ครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยแฟนคลับ พี เค แล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
นะครับผมมากน้องชาย